ของคุณเป็นฝ่ายแบก
เฮ้ย เป็นใครดี ไปแม่งไปเลย โอเค
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ก็วันนี้ก็จะมาเล่น สองตัวหลักที่กันฮะ
คุณเลือกแล้ว
อืม <laughs> เทลสิครับ เทลเท่านั้น ผมรู้ว่าแบบหนึ่งในใจนะผมนะหนึ่งในใจแต่ว่าผมเล่นตัว skin ดีกว่า อืมสวยอยู่สวยอยู่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นะสวยอยู่ครับทุกผู้ชมครับสวยจะแจก นะฮะก็จะเป็นอีกฝั่งก็จะเป็นเอลสูนะฮะแล้วก็เป็น วิกเตอร์วิกเตอร์นี่อาจจะยากหน่อย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
นะ มีบอนนี่ด้วยนะนะ ผมก็เล่นแบบโจมตีต่อเนื่องนะเพราะว่าคือผมจะเน้นในการ เอ่อยิงป้อม นะน่าจะยิงป้อมแหละ <laughs> นะครับ นะเพราะว่า เอ่อ ถ้าบึกช่วยดีก็ถือว่าโอเคนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไม่เล่นตั้งนานแบบโอ้โหคิดถึงที่หาย ไม่รู้เขาเขาไประดับไหนแล้วไปไปคอนแล้วมั้งผมยังไม่คอนเลยนะ ไม่ได้เล่นตั้งนาน นะ แบบเบื่อเบื่อก็มาเล่นหน่อย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อ่ะโอเค ถือว่าตรงเลนนะฮะ นะครับถือว่าตรงเลนนะครับผมก็สมัยก่อนที่ผมเล่นมันไม่ค่อยตรงเลนเท่าไหร่นะอันนี้มาแบบบ่นๆ
เหลืออีกสิบวินาที
อันนี้ผมก็เล่นแรงนะเพราะว่า เดี๋ยวจะได้ skin โตโร่แต่ไม่ผมว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม เจอแต่ตัวแจก แจกอะไรกันนักหนา นะ คือผมอ่ะ คิวน้อยไม่ว่านะฮะแต่ว่า ป้อมต้องได้อ่ะเอาไงคิวไม่ว่านะฮะ แต่ว่าป้อมต้องได้นะครับผมเราก็จะมี ติดอันดับไม่เขียวครับผมแปดสิบเจ็ดนะครับผมเป็นอิกกี้นะฮะแล้วก็เป็นโลตันครับเอลินกับเทียวนัทนั่นเองนะฮะส่วนอีกฝั่งก็เป็นเซลฟิสนะครับซึ่งตรงนี้รู้สึกว่าผมจะน่าจะเจอ หืม อ่ะ นะครับเซลฟิสน่าจะเป็น ตัว offlane นะครับผมแล้วก็ อินเตอร์น่าจะเป็นตัว roam นะครับในตัวนี้นะฮะแล้วก็จะดูตรงนี้รู้สึกว่า ตัวล้วงเนี่ยมีสามตัวเลยนะผมก็ต้องแบบอยู่แบบระยะห่าง ปลอดภัยไว้ก่อนอเลนชื่อมึงแปลกๆนะ มึงเคยทำใช่ป่ะ มึงเคยทำใช่ไหมอาเลน ฮะ ทำกับใครทำกับบึก <laughs> อ่ะมากันนะครับเราก็จะมากัน
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
นะมันอาจจะแบบ เด็ดแบบแปลกๆหน่อยนะครับผมก็
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมจะแบบว่าโซนโซนป้อมไว้ก่อนนะไม่ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะคือไม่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 ค่อยไม่ไม่ไม่บวกไม่ไม่บวก
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
นะครับไม่บวกไม่บวกไม่บวกนะมี skin ไม่มี warp ไม่มี warp โอเค ตอนนี้เขาก็เล่นแล้วนะเล่นแล้วผมไปช่วยดีกว่ามั้ง อืม เฮ้ย
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้ว อืมแน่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 เอลซูอยู่ไหน เอลซูอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แรง แรงแรงกับเราแรงกับเราแรงมากแรงมาก แรงเอ้ย นะเสียงมาส่องมาส่องมาเออ ผมจะส่องอย่างเงี้ยผมจะยิงนี้ไปก่อนเพราะว่า มัน ไอ้นั่นนะผู้ชม อ่ะเฮ้ยไปไหนละ อืมอ่าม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 า
ฉันเห็นและรับรู้
อือ อ่าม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 าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องกดทุกผู้ชมครับต้องกดมันไม่กดคือมันไม่ได้อะเพราะมันต้องกดอยู่แล้วนะฮะ
ฉันเห็นและรับรู้
อะไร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  อะไรอะไรบอกเลยว่าถ้าผมกดได้คือจบเลยนะ กดได้คือจบนะ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
จบได้คุณกดเลยนะมึงจบไปนะ อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ยเซ็ตเซ็ตเซ็ต เซ็ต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 
สวย
ผมผมได้อยู่ผมได้อยู่ผมได้อยู่ได้อยู่ไอ้หนุ่ม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยไม่ให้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 อ้าวมาแล้วมาแล้วมึงมาแตกแตก เตกไปหมดเอลซูอยู่ไหนเอ้ยมาอยู่กูเล่นละนะ บอกเลยนะว่า เฮดพี
รวมตัว
ใส่อะผมใส่หมดผมจะยิงให้หมดแม็กผมจะยิงให้หมดแม็ก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เป็นไง เป็นไง เป็น ไง
Your team has destroyed a tower.
ผมเลยว่าผมมาเหนือมากว่าถ้ามี carry ดีๆคือ เห็นไหมแตกไปครับทุกผู้ชมครับมันแตกไปแล้วว่า อืมมา ยิงไป ยิงสบายจังเว้ยอ่ายิงยิงไปยิงต่อยิงต่อ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
แท้จริงใน
ไปช่วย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 ไปช่วยกันหน่อยไปช่วยกันหน่อยไปช่วยกันหน่อย
โจมตี
เอ้ยอย่าอย่าอืม
Ultimate. Shut down.
เอ้าอีกกี้เข้าใจเข้าใจนายเข้าใจนาย อือหืออยู่ไหนปะมึงอยู่นี่ปะ
ทะลุทะลวง
มึงอยู่นี่เปล่ามึงอยู่นี่เปล่า เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
รวมตัว
โอเค อ่ะ
ฉันเห็นและรับรู้
เก็บชีพไปหน่อยนะฮะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ขอนะขอนะขอนะ ฉันขอแล้วนะ บัฟของนายฉันขอแล้วนะ นะเต้านะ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 เขาอยากได้บัฟจังเลย ไอ้ลิกเตอร์มึงมาทำไมก่อน กูเล่นแล้วนะกูเล่นนะกูเล่นนะบอกก่อนว่ากูเล่นมากกูเล่นกูเล่นนะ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 อ่ะมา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 
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
มารวมหัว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 กันอื
An enemy has been defeated.
มน่ารักที่สุด ฝนตกอีกแล้ว บอกเลยว่าพี่อะมาเหนือ มาเหนือยิงไปสิครับยิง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  ยิง ยิงไปยิงไปยิงไปอืม ไอ้เต้าไอ้เต้า ไม่โดนหรอกไอ้เต้าอืมอร่อยเอ้ยอย่าอย่าลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์มึงก่อนเลยมึงก่อนเลยมึงก่อนเลยมึงไปไหนมึงไปไหนอะมึงก่อนเลยมึงไปไหนล่ะมึงไปไหน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ให้หรอก
You have defeated an enemy.
อะไรเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้นี่เอ้ยไอ้เซตเน็ตกูไปแล้วเนี่ย
Enemy has been defeated.
เอ้ยน่ารักที่สุดอยู่นี่ก็เสร็จสิครับอยู่นี่ก็เสร็จสิครับ
An enemy has been defeated.
ยอม แพ้เธอ ยอมแพ้เธอ
ฝากดูแลป้อมด้วย
เจอ carry แบบนี้มึงตายก่อนนะบอกให้
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
คือทุกคนน่ะอาจจะคิดว่า carry อ่ะ carry อ่ะนะ
สูญสลาย
carry อ่ะนะ เฮ้ย จบ จบ
Your team has destroyed a tower.
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมน
ผมผมผมขอก่อน อืมดูแม่งดูแม่งดูแม่งอ่ะดูแม่ง
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
คือคือต้องบอกว่าถ้าคุณเล่น carry อ่ะคุณไม่บ้าคิวอ่ะ นะ คลิกเป็นๆอ่ะ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ยังไงก็ได้อยู่แล้วมาดูคิวเท่าไหร่ฮะคิวสอง คิวสอง ถ้าได้ดียังไงก็ชนะ เนี่ยคือผมมันแบบ ไหลป้อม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 เด็กก็ได้เนี่ย
ฉันเห็นและรับรู้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย แรงนะแรงก่อนบอกว่าก่อนแล้วแรงมากอ่ะ
ฉันจะส่องแสง
แรงมากเอ้ยมาไอ้เอาเซลอืมเอ้ยเอาแล้วป้อมไปแล้วหน
ความมืดทะลุทะลวง
Been defeated.
ึ่ง ป้อมไปแล้วหนึ่ง อืมไอ้เต้าไปไหนไรเต้าไปไหนไปไหนมานี่ก่อนอืมเอ้ย
Your team has destroyed a tower. An enemy has
ไปไหนตัวเองเอ้ยถูกต้องมากถูกต้องถูกต้องยอมเธอะ
enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ยอมเธอะ มึงยอมเธอะ
Double kill.
มึงยอมเถอะ อีกฝ่าย ไหวเหอะยอมยอมดีกว่าอีกฝ่ายกูไหวละ
Ultimate.
นะอีกฝ่ายกูไหวละมึงยอมเถอะอีกฝ่าย อีกฝ่ายกูไหวละมึงยอมเถอะอีกฝ่ายอะอีกฝ่ายกูไหวละ
Team has destroyed a tower.
อีกฝ่ายกูไหวละมึงยอมเถอะ มึงเจอ carry ปวดขนาดนี้มึงยอมเถอะ ของนะอืมอืมอืม อืม
ฉันเห็นและรับรู้
อืม carry กูไหวละมึงยอมเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
ไป เอ้ย เอ้ยเออดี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 ก็ดีก็ดี
Onslaught.
นี่คือคำสอนของฉัน
Shut down.
ป้อมเลน Dark
เออ
ถูกโจมตี
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ตายกันหมดตายกันหมด
Bloodbath. Double kill.
โหดเกิน
โอเคครับผมตายไปหนึ่งครับผมแต่ว่าดูการคิวของทีมเรากับทีมเขาครับผม นะ
Nice assist.
ไม่ต้องบอก นะไม่ต้องบอกว่าใครจะชนะ ยกเว้นยกเว้นนะ ยกเว้นจะกินเวลา อือหือถอยถอยถอย
อิกดราซิลโปรดให้พลังแก่
ถอยโว้ย
ถอย
พวกเรา
โอเค
ไม่อยากจะเชื่อ
เดี๋ยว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 ไปอันนี้ให้นะเดี๋ยวไปนี้ให้นะ เฮ้ย นะ เล่นแครี่มันลำบากลำบนจริงๆนะ มันก็อย่างเงี้ยผู้ชมนะ หมึกก็เล่นดีนะ
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ฉันจะทำลายหัวใจของเธอให้ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ เราถ้าเราไม่ไม่แจกเยอะก็ไม่มีปัญหานะฮะ อ่ะโอเคกูยิงก่อนเลย ยิงล่วงหน้าเลย
Dragon and Slayer
อืม
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่ง
ยังไงก็ชนะ ยังไงก็ชนะผมไม่เน้นคิวท่าน
ถูกส่งออกไปแล้ว
ผู้ชม
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยไปไหนเหรอ เอ้ยไปกินเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน
Legendary!
ฉันเห็นและรับรู้
ฉันเห็นนะ
ถอย
ฉันเห็นนะถอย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 ก่อน
ถอย
ถอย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 ก่อน ถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหวกูไม่ไหวจริงขอโทษดิไม่ไหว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  ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหว
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ใจเย็นก่อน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  มึงเอาจริงเหรอ ไม่ไหวถอยนะไม่ไหวถอยนะ เอ
Your team has destroyed a tower.
อ โอเคลิกเตอร์ใช่ไหมมึงลิกเตอร์ใช่ไหมมึงลิกเตอร์ใช่ไหม
An ally has been defeated.
มึงลิกเตอร์ใช่ไหม เออ
Your team has destroyed a tower.
มึงลิกเตอร์ใช่ไหม ได้ ได้เดี๋ยวกูเล่นเลย
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวกูเล่นเลยเดี๋ยวกู
จงสูญสลาย
เล่นเลย เออ เอ้ย อันนี้ผมพลาดเองขอโทษทีนะผมพลาดเอง
You have been defeated.
นะแต่ว่านะ แต่ว่านะก็สิบเก้าต่อหกนะก็ยัง ยังยังยังโคตรโคตรดี <laughs> นะเจ้าสามทางเลยไหมนะนะเจ้าสามทางเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่า มันมาไหมมันมาจริงๆด้วยโอ้โหอย่างนี้ก็เสร็จสิครับจบแล้ว ตายก่อนตายก่อนตายก่อน
An enemy has been defeated.
ตายก่อนตายก่อนโอเค น่าจะได้ดัง นะฮะโอเคฮะโอเคเลย
ฉันคือนิรันดร์และไม่มีที่
เอลซุไม่น่าจะรอด
An enemy has been defeated.
สิ้น
อืมโดนโดนลุมโดนมาลุมมาตุ้ม
Legendary! An enemy has been defeated.
แหน่ อันแน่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 อเลนใส่เลยเออ
นั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
ไปสามทาง โอเค
Double kill!
เดี๋ยวลอยให้อะเดี๋ยวลอยให้เดี๋ยวลอยให้
ไม่อยากจะเชื่อ
ลอยทีละนิดทีละหน่อย
ฉันเห็นและรับรู้
ลอยทีละนิดทีละหน่อย โอเคกูไปละกูไปละกูไปละกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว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 
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืม ดาร์คสยกมาแล้ว มา
จงส่องสว่าง
จงยิงสว่างสวัยไปเลยฮะ อ่า โอเคน่าจะจบน่าจะจบจบแน่ๆอย่างเงี้ยจบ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 ไปละจบไปละจบไป
Legendary! An ally has been defeated.
ละจบไปละ เออจบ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 ต้องจบนะต้องจบนะจบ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 เดี๋ยวนี้จบเดี๋ยวนี้
Double kill!
จบเดี๋ยวนี้
An ally has been defeated.
จบเดี๋ยวนี้จบเดี๋ยวนี
Triple kill!
้ ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน
ฉันเห็นและ
โอ้โหยังแม่นอีกนะ
Enemy double kill!
ยังจะแม่นอีกนะ
Enemy triple kill!
ยังจะแม่นอีกนะ <laughs> นะ นะตอนนี้เขาก็ต้องต้องเคลียร์ตรงนี้ก็ได้ได้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะซวยเอานะแต่ว่าตอนนี้ดูจาก รูปแบบเกมเนี่ยรูปเกมเนี่ยเรายังไม่เสียสักป้อมหนึ่งเลยนะ นะผ่านไปสิบกว่านาทีและสิบเอ็ดนาทีแล้วท่านผู้ชมนะครับนะก็ เอาแบบเบาๆเบาๆนะขอแบบเบาๆนะอ่าระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย ระวังด้วยระวังด้วย
ฉันคือนิรันดร์และไม่มีที่สิ้น
น่าเอลซูเอลซู เอลซู
An enemy has been defeated.
โอเค พอนั้นกูให้เลยเอลซูให้กูให้
Legendary!
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอลซูกูให้เลย
Double kill!
ถูกโจมตี
เอลซูมึงเอาป้อมกูเลยอะเอาไปแล้วว่าต้องว่ามันต้อง warp กลับ
Double kill!
ว่ามันต้อง warp กลับมันต้อง warp กลับชัวร์
สุดยอด
อ่าเนี่ย warp กลับแล้วยิงต่อเอาผมยิงผมยิง อ่าเฮ้ยมาสิกูจุกตรงหน้าไหมอย่างหน้าไหมอย่างหน้า
Tower has been destroyed.
ก็มาสิครับ เนี่ย
Victory!
ดูดูกวนตีนจริงๆเต้นหน้าบ่อด้วย <laughs> นะก็จบกันอีก part หนึ่งครับผมไม่ได้เล่น RoV นานมากครับผู้ชม นะ บอกเลยว่ามีปัญหามาเลย นะ เจ็บจี๊ดๆเลย ผมคือไม่ค่อยคิวเท่าไหร่ นะอันดับสี่คือไม่ไม่เล่นคิวครับผมเล่นป้อมไง คนถึงชนะ นะฮะตรงนี้ก็ อิกกี้นะอิกกี้อิกกี้ อิกกี้ อิกกี้ นะฮะ ก็น่าจะโอ้โห สมเป็นเม็ดเขียวนะสมเป็นเม็ดเขียวนะฮะก็ ป่าเนี่ยผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าช่วยช่วยเพื่อนได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมแต่ว่าอิกกี้เนี่ยน่าจะ ค่อนข้างเทพไปละนะครับแต่ก็ขอบคุณอีกฝั่งหนึ่งที่ได้เล่นกันนะผมรู้สึกว่าเซลฟิตนี่คือน่าแจกเยอะแล้วก็ เอ่ออีกคนหนึ่งใครอะนะครับลิกเตอร์ด้วยนะครับผมเพราะว่า ผมเท่าที่ดูนะผมว่า เอลสูบไม่ไม่ค่อยเข้าอ่ะ ดูจูจากคือ assist เนี่ยคือผมว่าเอลสูบไม่ค่อยเข้าเพราะว่าคือผมว่าน่าจะสองอย่างเดียวนะครับผมก็ ถือว่า ตามนั้นแหละนะนะครับผมโอเคผมชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะผมสำหรับ part นี้สามสิบเอ็ดต่อสิบ นี่มาเล่นเกมหรือเป่ากบ สวัสดีครับ เฮ้ย